หนังสือเสียงสารคดี สามทศวรรษ สายน้ำและความทรงจำ เขียนโดย ธีรภาพโลหิตกุล เรื่อง อาดังราวี ศักดิ์ศรีอัตตา ตอนที่2อาดังราวี ในคืนวันที่ข้าพเจ้าสัญจรไปถึง ค่อนข้างเงียบเหงา เพราะนี่เป็นเดือนสุดท้ายของฤดูท่องเที่ยวหมู่เกาะในทะเลอันดามัน จากนี้ไปอีกราว 4-5 เดือน จะเป็นฤดูมรสุม การเดินเรือฝ่าคลื่นลูกเท่าตึก 2-3 ชั้น เป็นอันตรายยิ่งนัก เรือท่องเที่ยวที่นำข้าพเจ้าและเพื่อนมาจากฝั่ง จึงเป็นเรือเที่ยวสุดท้ายของฤดูกาลนี้ และหากถึงปลายเดือนพฤษภาคมแล้วยังไม่เดินทางกลับเข้าฝั่ง ก็หมายถึงการโดดเดี่ยวอยู่บนเกาะไปอีกหลายเดือน มีนักท่องเที่ยวไม่มากนักที่กล้ามาเยือนเกาะในช่วงเวลาเฉียดฉิวเช่นนี้ อาดังราวีเวลานี้จึงเงียบสงบยิ่งนัก บางเช้าข้าพเจ้าเดินเล่นเรื่อยไปตามชายหาดขาวสะอาดเพียงลำพัง โดยไม่พบผู้คนเลยสักคนเดียว จึงเป็นวันเวลาที่พิเศษเหลือเกินสำหรับการนึกคิดทบทวนถึงชีวิตที่ผ่านมาของตนเอง หลายปีก่อน ข้าพเจ้าเคยประทับใจวิถีดำเนินชีวิตของนายธนาคารใหญ่ท่านหนึ่ง ทุกๆสัปดาห์ท่านจะหาเวลามาพักผ่อนที่บ้านตากอากาศหัวหิน และใช้เวลาเช้าให้หมดไปกับการวิ่งไปตามหาดทราย ยาวหลายกิโลเมตร ไม่สวมเสื้อ ไม่ใส่นาฬิกา ไม่มีคนคอยอารักขาพรุงพรัง ชาวประมงแถบนั้นรู้เพียงว่าเขาเห็นชายสูงอายุ ร่างล่ำ ไว้หนวดเข้ม มาวิ่งออกกำลังกายทุกอาทิตย์ ผมชอบเวลาอย่างนี้ เพราะเป็นเวลาเดียวที่ได้รู้ตัวว่า หากเทียบกับท้องทะเลกว้างใหญ่ สุดลูกหูลูกตานี้แล้ว ตัวเราเล็กนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ มันทำให้เรารู้จักลดอัตตาลงไปเสียบ้าง รู้จักฟังความคิดเห็นของคนอื่น รู้จักเตรียมตน เตรียมใจไว้สำหรับความผิดหวัง หรือความไม่สำเร็จเสียบ้าง เพราะถึงนายจะใหญ่โตแค่ไหน มันก็แค่เศษเสี้ยวของทะเลนี้เท่านั้นแหละ คุณบุญชูโรจนเสถียรปรารภกับข้าพเจ้าในคืนวันที่ได้มีโอกาสไปสัมผัสช่วงเวลาอันสงบงามของท่านอย่างใกล้ชิด วันเวลาอันเปลี่ยวเหงา บนอาดังราวี ยังนำพาความทรงจำของข้าพเจ้า หวนคืนไปถึงเฒ่าทะเล นักตกปลาผู้ยิ่งใหญ่อีกท่านหนึ่ง ความจริงข้าพเจ้าไม่ได้นิยมชมชอบเกมกีฬาประเภทนี้ แต่ข้าพเจ้าชื่นชมในกฎกติกามารยาทและวิธีคิดบางแง่มุมของนักตกปลา คนเหล่านี้ไม่ได้ถือเอาการพร่าผลาญชีวิตปลาเป็นสรณะ หากแท้ที่จริงกลับเคารพในศักดิ์ศรีของตนเองและผู้อื่น กระทั่งของสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อย่างปลาทั้งหลายเป็นสำคัญ ศักดิ์ศรีในหมู่นักตกปลาจึงอยู่ที่การเลือกใช้อุปกรณ์ โดยเฉพาะขนาดของสายเบ็ด ให้เหมาะกับชนิดของปลาที่จะไปตก ไม่ใช่ใช้สายเบ็ดใหญ่ไปตกปลาตัวเล็ก รสชาติของกีฬาประเภทนี้จึงไม่ใช่อยู่ที่การตกปลาได้ปริมาณมาก หากอยู่ที่การใช้สายเบ็ดที่เหมาะสมต่อสู้กับปลาอย่างสมน้ำสมเนื้อและสมศักดิ์ศรี แน่นอนไม่มีใครตามไปดูได้ว่านักตกปลาคนไหนละเมิดกติกาสากลหรือไม่ ก็เพราะพวกเขารู้ว่าการเคารพในเกียรติและศักดิ์ศรีของตนเองอย่างซื่อสัตย์นั่นเอง หลายต่อหลายครั้ง หลายต่อหลายคนที่ปลามากินเบ็ดแล้วกลับหลุดไปได้ เพราะสายเบ็ดขาด ด้วยจังหวะในการดึงหรือผ่อนสายเบ็ดยังไม่ดีพอ หรือไม่ก็เพราะปลาตัวนั้นสวมหัวใจสิงห์ต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอย่างสมศักดิ์ศรีของมันเช่นกัน แต่นั่นไม่ได้หมายถึงความพ่ายแพ้ของนักตกปลา เพราะหากพูดในเกมของศักดิ์ศรี เขากลับชนะที่ได้ต่อสู้กับปลาอย่างสมน้ำสมเนื้อ เช่นนี้เองที่ป้าป้าเฮมิงเวย์นักเขียนรางวัลโนเบลและนักตกปลาระดับโลก กล่าวไว้ในงานเขียนถึงซานติเอโก เฒ่าทะเลจอมทรหด ผู้ใช้สายเบ็ดกับหัวใจ ต่อกรกับปลามาลินยักษ์หนักพันปอนด์อย่างสมศักดิ์ศรีว่า มนุษย์ไม่ได้เกิดมาเพื่อจะพ่ายแพ้ การทำลายมนุษย์ย่อมทำกันได้ แต่จะทำให้มนุษย์พ่ายแพ้ในศักดิ์ศรีตนนั้นทำไม่ได้ จบเรื่องอาดังราวี ศักดิ์ศรีอัตตา